ขอบคุณค่ะ
ไม่ข้างหลังนี่เราไม่เหมือนกันอื่น อันนี้เป็นไฮไลท์เป็นไฮไลท์ของงาน
ลงโทษตัวแทนออกของ ที่กระทำความผิดชัดแจ้ง มีข้อบกพร่องประการใด กระผมขออภัยมาณที่นี้ งานปปช สำนักงานกพ สำนักงานกพล สภาอุตสาหกรรมแห่งในวันนี้ขอเรียนเชิญครับ
เป็นต่างๆที่เข้าร่วมงานในวันนี้นะคะ ในนามของกรมศุลกากร
เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เราจะมีพิธีที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้อีกหนึ่งพิธี